กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับและเกษตรกรที่เลี้ยงงัวทุกๆคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ทู เจ ฟาร์ม นะครับก็อยู่ครับบ่าวจิมเหมือนเก่าเหมือนเดิมนะครับกะ นานๆได้มาอัปเดตที่นะครับก็เนื่องจาก ช่วงนี้ก็เป็นช่วงเจ้าของบ่ว่างนะครับ ช่วงเริ่มลงไฮลงหน้าไปวานเขาซอยพอซอยแม่นะครับก็ เดี๋ยว อี พี นี้จะพามาอัปเดตนะครับเป็น อี พี ต้นเดือนพฤษภานะครับ วันที่หนึ่งพฤษภา นี่ครับ เอาแม่ลูกไม่ชมเราจะบอกราคาค่าโตนะครับ อ่านี่ แม่ลูกเพิ่นนะครับ ลูกสีแดงแดง นี่ก็เวลาตอนนี้ก็ช่วง ประมาณสี่โมงนะครับสี่โมงนี่ แดดบ่มี แต่ว่าถ่ายให้ดูแบบบ่มีแดดเลย ขนาดบ่มีแดดเบิ่งลูกเพิ่นนะครับยังแดงขนาดนี้ ถ้าแดดออกสีแดงขนาดไหนนะครับอ่ะเดี๋ยวไปชม โตลูกกับโตแม่กันเลยนะครับอ่านะครับ ลูกเพิ่นนะครับ สีแดงๆลูกสาวพริกแดง เอส เค ห้าแปดหนึ่ง วัยหกเดือนนะครับ นี่ เป็นงัวสีแดง แดงเติบนะครับ นี่อ่านี่แม่เพิ่นนะครับ แม่เพิ่นนี่ผสมเรียบร้อยฮุตตันนะครับพึ่งผ่านสองรอบนะครับ ฮุตตันเก้าเก้าเก้า นี่ครับ แม่เพิ่น พึ่งผ่านนะครับ นี่นะครับ พาชมรอบๆตัวนะครับ แม่เพิ่นนี่ส่วนสูงนี่อยู่ที่ร้อยห้าสิบบวกนะครับ สูงแห้ง นี่ครับ แม่เพิ่น นี่นะครับ ดูความสดนะครับ แม่เพิ่นนี่น่าจะ ลูกน่าจะตัวที่สอง เอ้า <laughs> นอนระบาดเที่ยนี่ เอ้า ลุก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  นี่นะครับแม่เพิ่นก็อยากนอนเนี่ย นี่นะครับ แม่เพิ่นนะครับ ผสมหุดตันไว้นะครับ ผ่านสองรอบ นี่ครับ ดูความสูงนะครับ ความ สง่า นี่นะครับ แม่เพิ่นนี่นะครับ ก็จะ มีนม นมติง นี่ครับเท่าที่เห็นนี่ครับ เป็นติงหนึ่งนะนี่ครับ แต่ว่าก็โดยรวมแล้วก็ตำนงตำนี้นี่บ่มีนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวพาชมลูกเพิ่นนะครับ ตัวนี้ลูกเพิ่นลูกสาวพริกแดง เอส เค ห้าแปดหนึ่งไว้กำลัง สวยๆงามๆแดงๆสดๆวัยหกเดือน นี่ครับกำลังกินเก่งๆเลยนะครับ นี่ครับ เป็นงัวหูหูเฉียงๆนะครับรูปได้ใบได้ นี่ครับ ให้ชมลูกเลยนะครับออนซ่อนลูกแห้งนะครับ อ่าไปลูก อ่านะครับเดี๋ยวก็จะเว้าเรื่องค่าโตนะครับสำหรับแม่ลูก คู่นี้นะครับ เปิดราคาไว้นะครับ หนึ่งแสนสี่หมื่นบาทนะครับ เปิดราคาแสนสี่นะครับ แม่เพิ่นผ่านสองเดือนแต่ว่าบ่ได้ประกันท้องนะครับ งัวเพิ่งผ่านท้อง ผ่านรอบ ดูเพิ่นนี่ครับดูความสวยความงามเปิดราคาไว้หนึ่งแสนสี่หมื่นบาทนะครับ ผู้ใดสนใจนะครับก็ติดต่อสอบถามกันมาได้นะครับ เบอร์ ศูนย์หกสี่ สี่เก้าศูนย์หกแปดสองหนึ่งนะครับ เบอร์โทรของบ่าวจิมเองนะครับ พิกัดคอกนะครับก็ตั้งอยู่บ้านไม้เจริญ ตำบลนาสมัย อำเภอตะการพืชผลนะครับ จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ สนใจก็เข้ามาดูเข้ามาชมตัวจริงได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอกลับลาเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ